คำขอบคุณเช้านี้จาก FC ที่ช่วยให้ไม่ต้องเสียเงินเกือบหมื่น สืบเนื่องจากพี่ท่านนี้จอดรถทิ้งไว้หน้าบ้านในตอนกลางคืน ตื่นเช้ามาก็เกิดเหตุการณ์ รถด้านหลังโดนชนจนท้ายบุบเสียหาย หาคู่กรณีไม่เจอค่ะ เลยกลับไปดูกล้องวงจรปิดจึงได้รู้ว่ารถคันที่มาชนคือมอเตอร์ไซค์แต่ไม่เห็นเลขป้ายทะเบียน ประเมินค่าซ่อมเกือบหมื่นค่ะ รถคันนี้ทำประกัน2บวกเอาไว้กับบริษัทหนึ่ง แต่บริษัทปฏิเสธการเคลม โดยให้เหตุผลว่าไม่เห็นป้ายทะเบียน เลยไม่สามารถอนุมัติเคลมได้ พี่ท่านนี้เลยมาสอบถามกับครูพี่เอ๋ว่าจริงๆแล้วมันเคลมได้ไหมกรณีแบบนี้ สำหรับประกัน2บวกเป็นประกันแบบซ่อมเขาซ่อมเรา คุ้มครองกรณีรถชนรถ หรือชนกับยานพาหนะทางบกนั่นเองค่ะ เมื่อก่อนการชนแบบไม่มีคู่กรณี และรถเราไม่สามารถระบุได้ว่าคู่กรณีคือใคร เราจะไม่สามารถเคลมได้ แต่ตอนนี้ตั้งแต่มีกฎหมายใหม่ออกมาเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2563 กรณีเกิดเหตุแล้วเรามีหลักฐานไปยืนยันได้ ว่าเกิดเหตุจากการชนกับยานพาหนะทางบก แม้ว่าจะมองไม่เห็นป้ายทะเบียน รถคันที่มาชนรถเราก็ตาม รถเราก็ได้ซ่อมค่ะ บริษัทไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธการจ่ายนะคะ หลังจากได้คุยกับครูพี่เอไป พี่ท่านนี้ก็กลับไปคุยกับบริษัทประกันอีกรอบ พร้อมทั้งยืนยันเสียงแข็งตามข้อมูลที่ได้คุยกับครูพี่เอมา สุดท้ายบริษัทประกันรับไว้พิจารณา และอนุมัติให้นำรถเข้าไปซ่อมเรียบร้อยแล้วค่ะ ซื้อประกันทั้งทีต้องให้มืออาชีพดูแลค่ะ